การจัดการระบบน้ำที่นี่คือสุดยอดมากเลยค่ะ นี่คือประตูระบายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ประเทศฮอลแลนด์เต็มไปด้วยแม่น้ำค่ะ แต่การจัดการระบบน้ำเขาดีมากๆค่ะ เขาจะรู้น้ำขึ้นน้ำลงน้ำตอนไหนระบายน้ำอะไรยังไง ฮอลแลนด์นี่อันดับหนึ่งของโลกนะคะ กับการจัดการระบบน้ำค่ะ นี่คือประตูระบายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ฮอลแลนด์ไม่เคยมีน้ำท่วมค่ะ การจัดการระบบน้ำคือสุดยอดมาก ประเทศฮอลแลนด์คือประเทศที่จัดการระบบน้ำอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ทั่วโลกจะมาดูงานที่นี่ค่ะ กับการจัดการระบบน้ำของประเทศฮอลแลนด์ค่ะ